ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของลุคชอที่พูดถึงคาเซมิโร่นะครับเขาบอกว่าเขาสูญเสียและเสียใจอย่างยิ่งที่กาเซมิโร่นั้นได้รับใบแดงและโดนแบนไป3นัดนะครับแต่มันเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ลงเล่นหรือคนเป็นตัวสำรองนะครับเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะแสดงศักยภาพแสดงคุณสมบัติออกมานะครับเพื่อที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงและยึดตำแหน่งตัวจริงกลับคืนมาให้ตนเองให้จงได้โหมองโลกได้แง่ดีมากลุคชอ นะครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์นะครับเกี่ยวกับกาเซมิโร่ที่เขาได้รับใบแดงในนัดเมื่อคืนที่เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นอุทธรณ์ไปแล้วแล้วแพ้คดีความออกมาเนี่ยจากที่เขาจะแบนเป็น3นัดเขาจะเพิ่มแบนเป็น4นัดทันทีนะครับอย่าไปหาทำเด้อถ้าแพ้มาเนี่ยโอ้โหอดเตะ4นัดเลยนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเอริกเทนฮากนะครับที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงไม่พอใจกรรมการกับ VAR นะครับเขาได้ออกมาพูดว่าในนัดที่เขาไปเยือนกับคริสตัลพาเลซเนี่ยมาติเนสนะครับโดนศอกใส่จนคิ้วแตกตาแตกตาบวมออกมาแล้วก็อิลิกเซนโดนสไลด์จนมีอาการบาดเจ็บและนัดล่าสุดนี้ก็มีเหตุการณ์ชุลมุนกันแบบนี้นะครับแทนที่กรรมการนั้นจะให้ใบแดงคริสตัลพาเลซ1ใบใบแดงแมนยู1ใบนะครับเพื่อกันเป็นแฟร์ๆนะแต่เขามองว่าถ้าอันนี้ก็คือกรรมการให้แค่ใบแดงกาเซมิโร่นะครับแล้วก็ไล่กาเซมิโร่ออกเลยเขามองว่ามันไม่ยุติธรรมอย่างมากๆเลยนะครับอันนี้มันไม่โอเคนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของกาเซมิโร่นะครับที่เขาได้ออกมาพูดว่าชื่อของเขาเขียนผิดตั้งแต่แรกเลยนะครับ ที่จริงแล้วชื่อของเขามีนามว่าคาร์ลอสเอนริเก้คาซิมิโร่ไม่ใช่คาซิเมโร่นะครับซึ่งตอนนั้นเขาจำได้ว่าเขาลงเล่นนัดแรกให้กับทีมเซาเปาโลนะครับและก็เล่นได้ดีมากด้วยนะครับแต่ทางสโมสรนั้นเขียนชื่อเขาผิดครับแต่เขาเป็นคนที่เชื่อกับเรื่องโชคลางของขลังนะครับเพราะว่าเป็นสายมูนะเขาก็เลยว่าปล่อยแบบนั้นไปเถอะเขียนผิดก็ไม่เป็นไรจนถึงทุกวันนี้ครับชื่อของเขาก็ยังเขียนสะกดด้วยตัว E นะครับแทนที่จะเป็นตัว I นะครับโอ้ย ต่อมานะครับเป็นข่าวของตระกูลเกลเซอร์นะครับที่คาดการว่าสัปดาห์หน้าจะเปิดการประมูลขายสโมสรนะครับและคาดการว่าตระกูลเกลเซอร์จะพยายามดึงเกมและดึงราคาสโมสรให้สูงขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้สโมสรกำลังมีฟอร์มดีกำลังไปได้ดีนะครับแล้วก็มีคนติดตามเยอะมากขึ้นนะครับคาดว่าจะทำกำไรจากการขายสโมสรนี้ประมาณ 4,000 ล้านเลยนะครับโอ้ยมันจะขายหรือไม่ขายวะเนี่ยดึงเกมอย่างนั้นแหละ ต่อมานะครับก็เป็นกราฟเฉลี่ยนะครับของผู้เล่นที่ทุ่มเทให้กับสโมสรอย่างมากนะครับโดยแมนยูนะติดอันดับ1นะครับอยู่ที่ร้อยละ 54.39 นะครับรองลงมาเป็นทีมอย่างอาร์เซนอลก็คือ 53.05 นะครับโอ้ยแสดงว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยทุ่มเทให้แมนยูอย่างมากอาจจะคว้าแชมป์รางวัลมาสักถ้วยก็ได้นะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของผู้เล่นสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างอีริกเซนแล้วก็กาเซมิโร่นะครับที่จะอดลงช่วยทีมไปถึง 3 นัดนะครับเรามารอดูกันว่าเทนฮากเนี่ยจะแก้ปัญหาเกมยังไงนะครับและจะทดแทนใครบ้าง ต่อมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับลิซานโดมาร์ติเนสด้วยนะครับที่เจ้าตัวได้รับรางวัล Man of the Match ในนัดเมื่อคืนนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์2-1นะครับอ่ะ สำหรับเราสาวกปีศาจแดงนะครับก็ขอร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์นะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงต่อไปนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงครับผม